ครับสวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้นะครับเป็นคลิปนะครับสั้นๆของครูสุชาตินะครับในวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นป สี่ นะครับอ่าเด็กๆคงจะสบายกันดีนะครับอ่างานที่ส่งกันมานะครับถ้ายังไม่เสร็จหรือยังไงก็รีบทำนะครับใครทำใครทำเสร็จแล้วนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่าเราเปิดเรียนได้นะครับมีความปลอดภัยพอสมควรนะครับก็รวบรวมมาส่งครูได้นะครับลูกหรือบางคนที่ จะมาวันศุกร์ หรือมีครูคนท่านใด นัดไว้นะครับถ้ามาได้นะครับก็มาให้เอามาส่งที่ครูก็ได้นะครับเนี่ยเราเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับวันนี้เราเรียนเรื่อง ศิลปะพื้นบ้านท้องถิ่นนะครับอ่าแต่คราวนี้เรื่องราวของท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีหลากหลายเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเรื่องความเชื่อหรือเรื่องของผีสางนางไม้หรือสิ่งใดๆก็ดีนะครับทุกอย่างเป็นความเชื่อที่ ตกแต่งขึ้นนะครับจากบรรพบุรุษนะครับอ่าเรื่องราวของดอกไม้เช่นกันนะนักเรียนจะเห็นว่าในคลิปครูเนี่ยมีหนังสืออยู่สองเล่มนะครับหนังสือนี้เป็นหนังสือที่อ้างอิงถึงเรื่องดอกไม้ในวรรณคดีไทยอ่า คนโบราณเราเนี่ยเขาจะนะครับ นอกจากมีภูมิปัญญาทางทางความคิดสร้างสรรค์ในการใช้ภาษาแล้วนะครับยังสามารถเอาดอกไม้ธรรมชาติเนี่ยไปผูกเรื่องราวกับ กาบฉันบทกาบกร ต่างๆกาบกรต่างๆนะครับที่เอาดอกไม้ไปผูกให้เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าขึ้นมานะครับตอนนี้เด็กๆจะงงว่ามันเกี่ยวยังไงกับวิชาศิลปะอ่าเกี่ยวแน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันหมดนะครับอ่าตอนนี้เรามาเข้าใจกันงานกันเลยดีกว่านะครับครูจะแบ่งงานนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับลูกอ่าฟังให้ดีนะครับอ่าคนแรกนะครับ คนแรกครูจะอ่านให้ฟังเลยนะครับอ่า คนแรกเด็กชายทีทัศน์นะครับทีทัศน์ทีทัศน์ ทีทัศน์จะได้เรื่องดอกกันนิกานะลูกทีทัศน์จะได้เรื่องดอกกันนิกา เด็กหญิงสโลชาหนูจะได้เรื่องดอกกล้วยไม้ อ่าฟังนะครับฟังช้าๆชัดๆนะครับเด็กชายมาวินจะได้ดอกกาหลาหรือดาหลานะครับ กาหลาหรือดาหลานะครับนนททีนะครับจะได้ดอกกาหลง คนต่อไป สิริพัฒสอนนะครับได้ดอกเข็มนะลูกอ่า ภัทรธนันได้ดอกจำปี ภูมิพัฒน์นะครับได้ชงโค นะครับ ทิโมทีได้ดอกชบานะครับ อ่าธนวัฒน์ได้ดอกมะลิวันนะครับดอกมะลิวันนะลูกฟังให้ชัดๆนะครับณภัทรนินวงศ์ได้ดอกพิกุลนะลูกอ่า ณัฐนิชาชัยทนได้ดอกเล็บมือนาง พีรวิทย์มลามนอ่าอเล็กนะครับอเล็กได้ดอกบัวนะครับอเล็ก ทันชนก รัตแก้วฟ้าได้ดอกกุหลาบนะครับอ่า นิทะ ทะนัญชาเชื้อดงผุยนะครับได้ดอกจำปา นะครับลูกสโลชาได้ดอกลัก อังคณาอินทเดช ได้ดอกลำดวนนะลูกอ่าผลิตโชคมิ่งขวัญนะครับได้ดอกลั่นทม ณัฐมนทองชุมได้ดอกแก้วอ่า พรนิพามาลาสีหนูได้ดอกพุทธลักษานะครับโอเค อ่าต่อไปนะครับลูก เดี๋ยวยังไงถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ เด็กโปรแกรมนะครับถ้าอยากทำการบ้านของครูตัวนี้นะครับก็ทำดอกไม้ที่อยากทำนะครับอ่าให้เด็กๆหาตามใจของเด็กๆโปรแกรมนะครับเด็กโปรแกรมโครงการเรียนรวมนะครับให้ทำมาตามใจนะครับอ่าส่วนใครที่ฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวครูจะถ่าย รูปเป็นภาพแนบไปให้อีกทีนะครับว่าใครได้ดอกไม้ชิ้นไหนอ่าเมื่อเราได้ดอกไม้ชิ้นนั้นที่เราจะหาข้อมูลแล้วนะครับเด็กๆก็ให้วาดภาพนะครับวาดภาพอย่างเช่นดอกกุหลาบแบบนี้ อ่า ก็ให้วาดภาพมาและคราวนี้ที่ครูบอกว่ามันเกี่ยวกับวรรณคดีมันเกี่ยวยังไง ก็คือมันจะมีนะครับ มันจะมี อย่างนี้นะครับลูกอ่า ก็จะมี กาบกรหรือชั้นกาบกรต่างๆที่บรรพบุรุษเขาแต่งไว้นะครับเห็นไหมลูกจะมีท่อนหนึ่ง ที่เอ่ยถึงดอกกุหลาบอย่างอันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ครูยกตัวอย่างเห็นไหมลูกจะมีคำว่า นี่จะมีคำว่ากุหลาบอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับให้เด็กๆเอา ให้เด็กหากาบกรนั้นๆที่มีชื่อดอกไม้นะครับชื่อดอกไม้บทนั้นๆอยู่ในบทกาบกรหรือ เป็น คำพังเพยอะไรก็ได้นะลูกที่มีชื่อของดอกดอกไม้ชนิดนั้นอยู่ใน ในในบทนั้นๆนะครับดังนี้ดอกกุหลาบเห็นไหมลูกเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สองเห็นไหมครับอ่าเด็กๆดูไปช้าๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยดอกกุหลาบเห็นไหมครับให้เด็กๆเขียนมาและเน้นนะครับเน้นเน้นชื่อดอกไม้นะครับให้ชัดเจนนะครับลูกเน้นชื่อดอกไม้ดอกนั้นให้ชัดเจนอ่า เขียนเป็นกรมานะครับใส่ในกระดาษ เอ สี่ อ่า เอ สี่ ขอ ให้มีความหนาหน่อยนะครับกระดาษให้มีความหนาอย่าอย่าใช้ร้อยปอนด์นะลูกเพราะร้อยปอนด์มันค่อนข้างที่จะมีหน้าเรียบหน้าหยาบแต่ถ้าจะใช้ร้อยปอนด์คือใช้ด้านเรียบนะครับลูกอ่าเรามาดูกันนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่าแล้วเด็กๆก็วาดภาพประกอบมานะลูก อ่าดอกแก้วอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีกรอยู่เห็นไหมครับ เขียนกรกรบทนั้นนะครับบทใดๆบทใดๆก็ตามที่มีชื่อดอกไม้นั้นอยู่ในเกาะกาบกรนั้นนะครับให้นักเรียนอ้างอิงนะครับวาดภาพด้านบนนะครับด้านล่างก็เป็นเรื่องของกาบกรให้เขียนมานะครับ อ่าชื่อของดอกไม้เราจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วครับงานนี้นะครับทุกคนมีเทคโนโลยีนะครับสามารถสืบค้นข้อมูลได้นะครับให้เข้าไปว่า ดอกไม้ในวรรณคดีไทยอ่ หรือใครใครคิดว่านะครับหาข้อมูลได้มากกว่านี้นะครับก็ให้หาไปวิธีการง่ายๆคือเด็กๆเข้าไปในชื่อ ชื่อดอกไม้นั้นๆนะครับลูกชื่อดอกไม้นั้นๆนะหนูได้ดอกไม้ชนิดใดหนูเข้าไปแล้วหนูเขียนว่าอย่างอย่างของ ทีทัศน์ได้กรรณิกาทีทัศน์อาจจะพิมพ์ว่าดอกกรรณิกาในวรรณคดีไทย อ่ามันอาจจะขึ้นมานะครับลองหาดูนะลูกอ่าก็คือการทำงานง่ายๆนะครับอันนี้ให้เวลาทำเลย นะครับให้วาดภาพนะครับภาพดอกไม้ที่เราได้รับมอบหมายไปนะครับ พร้อมเขียนชื่อดอกไม้และแนบนะครับแนบกรนะกรฉันกาบกรเนี่ยสี่บรรทัดแบบเนี้ยวิชาภาษาไทยเราเรียนมาแล้วเรารู้อยู่แล้วแหละเนี่ยเห็นไหม ดอกไม้ในวรรณคดีไทยเห็นไหม อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างมันเป็นดอกมะ ลุลีในวรรณคดีไทยเห็นไหมลูกมันจะมีชื่ออยู่เห็นไหมชื่อของดอกไม้อยู่ในกรนั้นๆบทนั้นๆนะครับอ่าอันนี้เราจะมาเรียนกันแบบเปิดหนังสือแบบนี้เลยนะครับให้เพื่อให้เห็นความชัดเจนนะครับเนี่ย ดอกมะลิลาในวรรณคดีไทยเห็นไหมครับลูกมันจะมีคำของชื่อดอกไม้อยู่เห็นไหมครับที่ครูชี้เนี่ยครับ อ่าก็ให้เด็กๆเด็กยกกรนั้นมาเลยอย่างอันนี้เขามาจากอะไรลิลิพลออ่าให้กำหนดมาเลยนะลูกอ่าอย่างอันนี้ท่อนนี้มาจากใครอีเหนาในรัชกาลที่สี่เห็นไหมลูกมีชื่อดอกไม้อยู่ที่เป็นตัวหนาเนี่ยลูกอ่าก็ให้ทำตามนี้นะครับวาดภาพประกอบพร้อมเขียนบทกลนั้นลงมาใต้ภาพที่เราวาดนะครับอ่า เข้าใจกันดีนะนะครับถ้าสงสัยอะไรถามในกลุ่มนะครับถามในกลุ่มศิลปะนะครับป สี่ ได้เลยนะอย่างเงี้ยดอกบัวหลวง มีชื่อว่าอะไรเขียนชื่อดอกไม้เสร็จอ่า ครูครูไม่ต้องให้เขียนลักษณะจำเพาะเนาะมันเยอะเกินไปเนาะก็ให้ วาดภาพมาแล้วก็ เขียนก่อนอ่าอย่างเงี้ย บัวหลวงในวรรณคดีไทยเห็นไหมอ่า คำว่าปทุมชาติก็คือดอกบัวหลวงนี่แหละอ่า อย่างเงี้ยมาจากนิราศพระปฐมสุนทรภู่เห็นไหมลูกชื่อดอกไม้มันจะอยู่ในกรนะครับฉะนั้นให้ให้หาให้ดีนะครับว่า ดูสังเกตนะลูกชื่อดอกไม้ที่เราได้รับไปนะครับโอเคสำหรับงานวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะแนบภาพไปให้อีกทีนะครับในกลุ่มศิลปะป สี่ นะครับลูกอ่าโอเคครับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเราสงสัยอะไรในรายละเอียดของงานนะครับให้ถามครูในคลิป ในกลุ่มศิลปะป สี่ ได้เลยนะครับลูกโอเคครับสวัสดีครับ